ตัดลอตเตอรี่ แม่ก็มาเป็นแบบนี้ ก็เลยทำตัวแบบนี้
จะเป็นนายกของคนพิการ
เป็นรองแห่งประเทศไทยครับ เห็นใจนะก็เลย มาร่วม
มือไม่คิดเลยว่าท่านนายกจะมา
มา
สิไม่มาได้ไง
เป็นโควต้าใช่ไหมครับ
วันหวยออกวันนี้พรุ่งนี้มาขอตังค์
อ๋อเป็นเสรี กินสลากเสรี
ครับเดี๋ยวได้มอบให้
แล้วเขาได้บ่นอะไรไหมเขาได้พูดอะไรไหมน้อยใจใช่ไหม
ตัดลอตเตอรี่ แม่ก็มาเป็นแบบนี้ ก็เลยทำตัวแบบนี้
น้อยใจ ที่โดนตัดลอตเตอรี่ใช่ไหม
แกได้ตังค์มาแกก็เสียค่าน้ำค่าไฟ แล้วแม่ติดหนี้ธ.ก.ส.โอ้ยสหกรณ์200,000นี่นะคะ
แกคงแบบกลุ้มใจว่าโดนตัดไปแล้วแกจะ อยู่ยังไง แม่อยากจะฝากอะไรถึงสำนักงานสลากไหม
เป็นหนี้สหกรณ์มี200,000เดี๋ยวนี้นะ พอหมดลูกไปแล้วก็ เขาก็จะเอาบ้านนั่นแหละ ไม่มีหนทางไหนหาใช้ได้แล้วเพราะตอนนั้นยังลูกยังอยู่ลูกก็หาใช้ให้ได้ขอสิทธิ์ของกองสลากคืนได้ไหมคะ
ป้าคือให้ป้าทำ
ขอสิทธิ์ของนายก๊อฟนะคะ ขอให้ป้าได้กินไปตลอดค่ะ ก็จะขอบพระคุณมากค่ะ
เสียใจด้วยเด้อ ว่านี่ถ้าไม่หลุดหนี้นี่ถ้า ปิดหนี้บ่ได้นี่บ้านก็สิบ่อยู่ได้นี่นั่นเนี่ย เขาก็จะยึด อาชีพค้าสลากนะครับต้องบอกว่าเป็นอาชีพเดียวที่คนพิการทำได้และคนพิการทำได้ดีที่สุดเหมาะสมกับร่างกายวันนี้ถ้าหากสำนักงานสลากแก้ปัญหาโดยการตัดโควต้าของเขา คนพิการทุกคนมีภาระหน้าที่มากมายที่จะต้องรับผิดชอบวันนี้ อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเล็งเห็นการแก้ปัญหาหาทางออกให้กับทุกๆคน เพื่อให้ทุกชีวิต อยู่ในสังคมนี้ได้ต่อไป นี่เป็นเคสตัวอย่างนะครับ ซึ่งน้อง ก๊อฟนะครับเขาต้องดูแลคุณแม่เขาพิการก็ถือว่าพิการอย่างรุนแรง วันนี้อยู่กับแม่สองคน วันนี้เพราะนโยบายของทางรัฐบาลทำให้ ก๊อฟต้องจากไป แล้วแม่เขาจะอยู่ยังไง นะครับ อายุ 60 กว่าปีแล้ว เป็น ขาหักด้วยอะไรด้วย เห็นใจนะครับ เห็นใจคนพิการ เห็นใจคนอีกหลายๆคน คนที่คนตัวเล็กตัวน้อยที่ยังชีพโดยที่ขายลอตเตอรี่ ขอให้ เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์และขอให้เป็นเคสสุดท้าย ที่จะเกิดขึ้นกับวงการคนพิการ และคนตัวเล็กตัวน้อยที่ขายลอตเตอรี่ต่อไป ด้วยความวิงวอนครับ ขอบคุณครับ